สำหรับคนที่รักหนังสือและกังวลเกี่ยวกับอนาคตของอุตสาหกรรมหนังสือไทยข่าวดีมาถึงแล้ว นายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย PUBAT คนใหม่ ณัฐกร วุฒิชัยพรกุล มุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนไทยสู่ฮับหนังสือเอเชียแต่ทำได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ แผนการดำเนินงานที่ครอบคลุมของสมาคม PUBAT เน้นการสนับสนุนสมาชิก ให้เติบโตอย่างยั่งยืนกระตุ้นการอ่านในกลุ่มคนรุ่นใหม่ และดูแลลิขสิทธิ์อย่างเข้มงวด นายณัฐกรเสนอแนะ ให้รัฐบาลเพิ่มงบซื้อหนังสือเข้าห้องสมุดทั่วประเทศ เพื่อลดราคาหนังสือและกระตุ้น การอ่านนอกจากนี้สมาคมยังมุ่งมั่นที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการซื้อขายลิขสิทธิ์ในเอเชียแต่ที่น่าสนใจคือนายณัฐกรไม่ได้เพียงแค่พูดเท่านั้นแต่เขายังมีแผนการดำเนินงานที่ชัดเจนเช่นการขยายการจัดงานหนังสือไปยังเมืองรองเพื่อสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในภูมิภาคและการสร้างเครือข่ายการซื้อขายลิขสิทธิ์ในระดับสากลซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้จากการซื้อขายลิขสิทธิ์ของหนังสือไทยในต่างประเทศ แต่ที่น่าสงสัยคือการที่รัฐบาลจะสนับสนุนแผนการเหล่านี้หรือไม่นี่คือจุดที่คุณควรติดตามอย่างใกล้ชิดนายณัฐกรยังเชิญชวน ให้ทุกคนร่วมงานมหกรรมหนังสือระดับชาติในเดือนตุลาคมนี้ซึ่งจะเต็มไปด้วยกิจกรรมที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักอ่านทุกคนโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมหนังสือซึ่งจะเป็นการทดสอบความสามารถของสำนักพิมพ์ในการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ดังนั้นถ้าคุณต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารและร่วมงานมหกรรมหนังสือระดับชาติในเดือนตุลาคมนี้ที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้พบปะกับนักเขียนและผู้ประกอบการชั้นนำในอุตสาหกรรมหนังสือ และอย่าลืมให้ความคิดเห็นเกี่ยว กับแผนการของนายณัฐกรในบทสรุปนายกสมาคม PUBAT คนใหม่ มีแผนการที่ครอบคลุมและมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมหนังสือไทยให้ก้าวหน้าแต่ความสำเร็จของเขาจะขึ้นอยู่กับการสนับสนุนจากรัฐบาลและความร่วมมือจากภาคเอกชน ดังนั้นอนาคตของอุตสาหกรรมหนังสือไทยจะเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในมือของเรา